สวัสดีครับผมแม็กเพื่อนยิ้มครับนาเบิ้ล
ครับ
แนะนำ
เบิ้ลวัดจอมทองครับ
ตัวเอง
ค่ะโค้ชเมย์ทีมแม่มดกัญชาค่ะ
อ่ะ
แม็กดอนใจครับผมผมเดียกัญชาแมนครับ
อ่ะ นะครับทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดนะครับวันนี้มีเคโอนายมีใครมาออกบูธที่บางสมบูรณ์นะท่านประธานบอกแล้วว่าที่นี่จะเปลี่ยนอาวุธให้เป็นรอยยิ้ม ที่นี่ได้ข่าวว่าดุ นะครับ แต่สายเขียวนี่ตัวแทนเรามีบูธออกร้านนะครับมีบูธกัญชาถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม อ่ะอัปเดตไว้หมดทำอะไรอยู่ตอนนี้แม่มด
ตอนนี้แม่มดก็ให้ความรู้เพื่อ จัดให้ความรู้แก่กับประชาชนแล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการให้ความรู้มากกว่าแล้วก็มีโครงการสะพานบุญกับลูกศิษย์ผู้ให้ยากจนแม่มดกัญชา
โอ้แล้วหนังไปถึงแล้วหนัง
หนังถ่ายจบเมื่อสิ้นเดือนมกรากำลังกำลังตัดต่อ
จบแล้ว อ๋อกำลังจะต่ออยู่เนาะเสียดายไม่ได้ว่างด้วยนะครับส่วนผมก็นะฮะในนามศิษย์ลุงตู้นะครับนะฮะบิดากัญชาไทยวันนี้ก็ดีใจนะ
เร็วๆนี้ค่ะเร็ว
ที่พาทีมงานนะฮะบางส่วนเนาะ ได้เกียรติจาก ที่บางสมบูรณ์นะครับนะคือท่านนายกก็เรียนรุ่นเดียวกับเรานะ ซี พี เอ็ม แคนดิเดตเรื่องกัญชานะครับก็ได้รับเกียรติวันนี้ก็ ตัวแทนพรรคเขียวด้วยนะผมแม็กซ์ยิ้มรองหัวหน้าพรรคเขียวนะครับ แล้วก็เป็นโฆษกพรรคเขียวด้วยนะครับก็ ตัวแทนพรรคเขียวก็ขอให้ดอเดี่ยวรู้ว่าลุงดอเดี่ยวอยู่ในใจพวกเราตลอด นะครับเราก็จะเดินตามลุง แล้วก็จิตอาสาตลอดนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยอย่างเจ๋งพากเพียรนะฮะเป็นเอด รักษาด้วยกัญชาพูดเหมือนขำจริงไหม
จริงค่ะ
นะเบิ้ลวัดจอมทองพูดนิดนึง
โอ้โหมะเร็งมากมายสิบเก้าชนิดครับที่พบมา
นะฮะ
สี่ปีที่แล้ว
นะวัดจอมทองเป็นไงเสร็จยังตอนนี้
ตอนนี้กำลังสร้างคลินิกครับ
นะก็อยากให้ไปเรียนรู้นะฮะที่วัดจอมทองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะคือท่านไม่ไม่เห็นท่านไม่รู้หรอกจริงไหมเบิ้ล
ใช่
รักษาตั้งแต่ลุงตู้นะครับทุกวันนี้นะเบิ้ลและนกดูแลอยู่
เขาปีที่สี่แล้วครับ
นะครับว่างก็ไปหาแม่มดได้เชียงใหม่นะ โอเควันนี้ก็ตัวแทนนะเบิ้ลเนาะก็ยังมาได้อยู่งานเราสองวันนะฮะที่บางสมบูรณ์นะฮะจังหวัดนครนายกนะครับเรียกว่าตอนนี้ก็กำลังอินฟลูเอนอยู่ ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยว part ช่วงเย็นนี่ก็เป็น part พวกเราแล้วบันเทิงบรรลัยไม่ไล่ไม่กลับ นะครับที่มีวงเตอร์อัพไทม์มีผมมีเคลนายมีอะไรก็แล้วก็ฝากงานป๋าจ๊อบด้วยโอ้โหช่วงนี้งานชุกนะวันเสาร์ที่สองที่ใต้สะพาน แควเลยฮะร้านอาหารเดอะคันโรดนะครับวันอาทิตย์นะเบิ้ลไปอยู่แล้ว ที่นครปฐมหาดทรายขาวของสายเชียร์จนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้านั่นนะฮะไปเจอจ็อบทูดูแฟมิลี่บวกอำนาจนะครับแม็กเบิ้ลยิ้ม ไอดอลที่ดังที่สุดนี้นะครับก็เจอกันเลยนะ นะขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อ่าดีขึ้นดีขึ้นด้วย
อ่าดูมาดูบรรยากาศกันนะ
โอเค เยี่ยมของใครไม่รู้
ก็มาไกลจากที่ไปนครปฐมกับรถออก เขาบอกว่าพี่
แรงแล้ว
นี่จะไปไปเชียงใหม่อีก
ครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะ อันนี้ร้านใครอ้าวมาร้านแรกเลยมาที่เจ๋งมานี่เลยตั้งแต่ขาเข้าเลยครับตัวยังไงมานี่เลย นับเลยฮะอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีจัดเทศกาลอะไร แล้วเล่นคืนไหนคืนอาทิตย์
ไอ้เจ้าของเลยโชคดีมาก
ต้อง ผู้ที่มากคือข้อมูลเลย
ได้ครับได้ครับได้ได้ครับ โอเคครับอาจารย์ใส่เสื้อกาวหน่อยผมชอบ
โอเคครับ
อันนี้อาจารย์ไม่ทำขายถูกต้องปะ
ตัวนี้ไม่ทำแต่ถ้าถ้าจะทำเนี่ย
ถ้าจะสั่งมี
มีพันห้าร้อยบาท
สวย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 
เพราะต้องสั่งเสื้อสั่งสั่ง
ตามไซส์คนเนาะต้องวัด
สั่งผ้ามาก่อนผ้านี่ก็สี่ห้าร้อยแล้วค่าตัดอีกเกือบพัน
ไม่ แล้วอาจารย์นึกไงถึงมาเป็นหมอดีๆแล้วแล้วมาขายของแบบนี้ด้วยชอบอาจารย์เลยว่า
ชอบครับคือผมเป็นลูกคนจีนอยู่แล้วไง
โอ้
คือลูกคนจีนนี่เป็นเชื้อสายเขาชอบค้าขายอยู่แล้ว แล้วเราขายสิ่งที่ก็คือเราเป็นหมอแล้วกลัวนะผิดกฎหมายนะ
ใช่ใช่ผมเป็นหมอน้อยที่เป็นแบบอาจารย์นะเพราะว่า
ทีนี้เสื้อมันมันถูกกฎหมายไง
ใช่ เท่าไหร่นะพันห้าร้อยบาท
ก็ใส่เป็นเสื้อกาวพันห้าร้อยบาท
สวยสวยท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็เสื้อเนี่ยสามารถสั่งได้หลายสีนะครับโทษนะครับสีนั้นก็มีนะ
อ๋อสั่งได้ด้วย
สีสีเหลืองนั้นก็มี
อ๋อแบบนี้ก็ได้
ครับคือเราตัดแต่เสื้ออย่างเดียว
สวยสวยจังสวยเดี๋ยว
เป็นเป็นลายขาว ใบดำไอ้ลายดำลายไอ้พื้นดำ ใบ ใบเขียวก็มี
สวยเลย
มีหลายสีครับ
นะก็ นะมีอะไรไหมอาจารย์มีอะไรไหมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย จี พี โอ อาจารย์
หมอน้ำมัน จี พี โอ
น้ำมันนี้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์หรือมีคนสนใจ
น้ำมันตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงประมาณสี่ห้าสามสี่ขวด
อาจารย์แนะนำแล้วไอ้น้ำมันเนี่ย จี พี โอ คืออะไรบางคนไม่เข้าใจ
คืออย่างนี้ครับเวลาเราจะใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยเราก็ไม่อยากพูดอื่นๆนะเราก็พูดตรงนี้ถูกกฎหมายอย่างเดียวพอ
ครับ ครับผม เพราะนี่อาจารย์เป็นที่ถูกกฎหมายนะฮะถูกกฎหมาย
ตอนนี้ถ้าเกิด บางคนอยากได้น้ำมันกัญชาถูกกฎหมายคือต้องมีสัญลักษณ์ว่า จี พี โอ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสองตัวครับคือมี ที เอช ซี และ จี พี โอ ของ ซี บี ดี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกตัวนึงคือ ที เอช ซี ต่อ ซี บี จะสีเหลือง เป็น ที เอช ซี ต่อ ซี บี หนึ่งต่อหนึ่งและมีสัญลักษณ์ จี พี โอ อย่างนี้คือถูกกฎหมายนะครับซึ่งต้องซื้อในคลินิกแพทย์แผนปัจจุบันที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ
คือเหมือนสั่งตามออเดอร์แล้วก็มาซื้อจากคนเจ้ามาคือถูกว่าคน
ซื้อคนซื้อหมายถึงซื้อ
อ่า นี่ติดต่ออาจารย์ได้เลยอาจารย์ฝากเบอร์ฝากเพจได้เลยครับอาจารย์
อ๋อครับก็ติดต่อผมทางไลน์เป็นหลักนะครับ โค้ชชนิน C O A C H โค้ชชนิน C H A N I N โค้ชชนิน ทักไลน์ ไอ ดี มาแล้วผมจะตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงทักทักมายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ได้ตอบ
อาจารย์ คืออาจารย์เกี่ยวกับเรื่องกระดูกหน่อยอาจารย์ที่ที่ที่อาจารย์ถนัดใช่ไหมเรื่องกระดูกใช่ไหมอาจารย์วงการกระดูก
อ๋อ คือความเชี่ยวชาญส่วนตัวนั่นคือเรื่องของเข่าเสื่อมไม่ต้องผ่าตัด
อ๋อได้ไม่ต้องผ่าตัดเลย
ไม่ต้องผ่าตัดนี่บางคนมาผ่าเสื่อมแล้วข้อหลังได้ครับคอได้ไม่ได้ครับหลังได้ได้หมดทุกข้อแต่เราหลักๆคือเราเน้นเรื่องเข่าเสื่อม
มาเรียนรู้กันมาปรึกษาอาจารย์ไม่ต้องผ่าเลย
ไม่ต้องผ่าตัดแล้วกระดูกอ่อนดีขึ้น จากติดติดแห้งๆฟื้นขึ้นมาเลย
ได้ครับได้เนาะยังไงก็ขอบคุณอาจารย์มากนะฮะขอบคุณมากครับผมนะฮะ ฝากไว้แล้วนะก็วันนี้ขอบคุณนะ วันนี้ก็เดี๋ยวรอไปทีอะไรนะครับ ไอ้โน้ตยังไม่มาเลยนะผมรอไอ้โน้ตอยู่ อ่ะโน้ต
สวัสดีครับ ครับ
นี่โน้ตอ่ะ
ครับ โนตสกินเฮดครับ
มาทำไม
เป็นลูกศิษย์หลวงตู้ครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงครับ
โดนจับด้วย
ครับผม มาทำไม
ลุงตู้สอนอะไรบ้าง
มา ฮะ
ลุงตู้สอนอะไรบ้าง
เพื่อผู้ป่วยศีลธรรมต้องมาก่อนกฎหมายเพื่อผู้ป่วยเพื่อผู้ป่วยศีลธรรมต้องมาก่อนกฎหมายกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดกัญชาคือพืชเภสัชกัญชาคือพืชสมุนไพรกัญชาคือพืชที่มีสรรพคุณทางยา กัญชาคือพืชเภสัชกัญชาคือพืชสมุนไพรกัญชาไม่ใช่ยาเสพติด กัญชาคือยาเสพติดให้คุณ ยาเสพติดมีสองสายพันธุ์
ต้องจับวะ
มียาเสพติดให้คุณยาเสพติดให้โทษ
ต้องจับวะ
นะครับทำไมถึงจับใช่ไหมครับเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่เข้าใจว่า
โน้ตมาแล้วมาแล้ว
เขายังไม่เข้าใจว่าพืชชนิดนี้มันช่วยคนได้จริงๆมันมหัศจรรย์มันช่วยคนที่เป็นมะเร็งเป็นพาร์กินสันเป็นเบาหวานเป็นเอดส์
แต่ทีนี้โน้ตเดี๋ยวนี้เริ่มถูกกฎหมายมากขึ้นแล้ว
ผลการวิจัยเยอะแยะมากมายสาธุเสียดายค่าเน็ตแทนจริงเลยเข้าไปดูครับว่ากัญชามันทำอะไรได้บ้าง endocannabinoid คืออะไร phytocannabinoid คืออะไรนะครับมันมีประโยชน์กับมนุษยมนุษยชาติเลยอะนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสองผิดกฎหมายใช่ไหมจนวันนี้ เริ่มถูกกฎหมายแล้วครับเราไม่ต้องดิ้นรนในเรื่องของสารสกัดหรอกครับแค่ตัวดอกเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งได้ผมเคยใช้น้ำต้มดอก รักษาคนเป็นโรคมะเร็ง เม็ดเลือดขาวนะครับใช้เวลา สิบสาม เดือนนะหายเป็นปกติเขาเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหมอไม่รักษาแล้วเขาถีบทิ้งไปตายที่บ้านเขาบอกไอ้นี่อยู่ได้อีกสี่เดือนมึงกลับไปตายที่บ้านมึง แต่เราช่วยคนที่เขาไม่รักษา เขามาไล่จับพวกเราแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะขอบคุณมาก ใครยังไม่พูดอะไรเอลตาอ้ามา ไม่ได้ ไฟไม่พอ
นาลูเว้
ลูกพี่ไม่พอใจแล้วกูขึ้นเวทีไม่ได้ไฟก็ไม่พอ กาแฟ
กาแฟนี่ค่ะ
กาแฟนะ มันเย็นแล้วอ่ะ
มีขนมด้วยอ่ะ ใช่ของน้าป่ะ
ใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
ได้ค่ะได้ค่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาให้ใหม่
รู้เรื่องบ้าน
เอาไหม
แบบนี้ก็น่าจะบ้าน
พี่หนีหนูไปดูให้
พอนะ พอก่อนเปล่า พอนะ
ก็ ฮะ
พอกันนะ
พอแล้ว